สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็ลงมาแล้วก็เจอจนได้นะครับ เราก็ได้ตัวแรกแล้วครับ <laughs> นะครับ ของแซบครับของแซบมาแล้วครับ ตัวแรกของเราครับ ดูกันนะว่าตัวใหญ่ไหมนะครับ พี่น้อง <laughs> นะครับ สาวเชือกมาก่อนว่าตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมนะครับ พี่น้อง <laughs> เอารถไปจอดใส่ โอ้แล่นไปจอดทั้งหมด โอ้ผุนตัวหนึ่ง โอ้หามเอ้ยลงซ้ำ นี่เสียงดังตบปานนี้จิบ่ถือกอยู่บ่ ทั้งข้างทั้งร้อยปานนี้ อย่าว่าหลุดเถอะเว้ย ไปไม่ได้ดอกไปไม่ได้ดอก นั่นแน่นี่ไงครับ <laughs> มาแล้วครับ ตัวแรกของเราครับ มาแล้วครับ หัวพอดีด้วยโอ้ย สุดยอดครับ โดนหัวด้วยนะครับเนี่ย ได้ป่นกันแล้วครับวันนี้ โดนหัวเต็มๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> สุดยอดความหมานของเราในวันนี้ครับ ลงมาก็เจอกันเลย แบบนี้แหละครับดีครับดีครับ <laughs> ยังเหลืออีกตัวนะครับ เห็นลงอีกตัวอยู่ ครับก็มาดูกันไปว่าเราจะได้2ตัวหรือได้ตัวเดียวนะครับ วันนี้ นะครับ นี่ครับ เอามือปิดไว้ก่อน <laughs> ของแซบตัวแรกของเรานะครับ วันนี้ เอาไปครับ ครับมาดูตัวที่2ของเราครับ ว่าจะตัวใหญ่หรือตัวเล็กเท่ากันไหมนะครับ ตัวที่2ของเราครับ อย่าบอกนะว่าหลุดโว้ยเดี๋ยวด้วย <laughs> เห็นกันไหมเอ่ยนะครับ ทางที่จะลากขึ้นมานี่เห็นกันไหมเนี่ยนะครับ เฮ้ย ทำไมไม่ดิ้นเลย เมื่อกี้ยังดิ้นสวนกระแสอยู่เลย ตอนนี้ทำไมเงียบจัง อ้าวอ้าวเวรกรรมทำไมเงียบจัง ทำไมเงียบจัง เอายังมีมาอยู่เว้ย เจยเจยเจยนะครับ นี่ครับ ตัวที่2ของเรานะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตหันหน้ากล้องก่อนนะ สวัสดีครับ ตัวที่2ของเรานะครับเนี่ย ตัวที่2นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย ไอ้ ได้2ตัวเนี่ย พอป่นแล้วครับเนี่ย พอป่นแล้วครับนี่ ได้2ตัวพอป่นแล้วนะครับ กับวันนี้นะครับ คุ้มค่ากับการนั่งรอ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ยเชือกไปพันอีก โอ้ยเนาะ เราพอป่นแล้วครับไปแล้วครับ ลงไปยามตรงของเราได้นะครับไป เนี่ย เอาแค่นี้พอแล้วครับกับการที่หาอยู่หากินไปวันๆเนาะ หาค้าก่อน หักขาก่อนหักขาก่อน <laughs> เรียบร้อย ครับ นี่ครับการหาอยู่หากินแบบบ้านๆของเรานะครับ เราก็จะพอได้อยู่ได้กินของเราไปวันๆไป เล็กน้อยๆนะครับ วันนี้ได้มากวันนี้ได้น้อยวันนี้ไม่ได้เลย ก็ว่าไปเนาะ <laughs> เป็นธรรมดาครับ วิถีของการหาอยู่หากินแบบบ้านๆของเรานะครับนะ ได้2ตัวพอป่นแล้วเรียบร้อยตัวนี้สงสัยต้องใส่ถุงนะครับใส่ถุงดีกว่านะครับเพราะว่า มันไม่โดนจุดสำคัญมันเนาะ นี่เนี่ยใส่ถุงนะครับ ใส่ถุง ตัวนี้ก็มาใส่ด้วยกันครับเดี๋ยวถังจะได้ใส่ เผื่อมีปลาลงต่งนะครับเนาะ2ตัวก็พออยู่พอกินแล้วครับไปแล้วครับค่ำแล้วนะครับ4 โมงเย็นแล้วมั้งนะครับ ลงมาสักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละนะครับกับการลงมาหาอยู่หากินแป๊บๆนะครับ ไปครับ เรา <laughs> ถึงเวลาย้ายไปที่ใหม่ในการไปหาอยู่หากินลงไปดูต่งข้างล่างนะครับไปครับ สวัสดีครับอีกสวัสดีอีกรอบ <laughs> มาสรุปความหมายลืมครับนะลืมนึกไปว่าตัวเองขาตั้งกล้องมา <laughs> เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเอานะครับแต่ว่า ไม่นะครับ วันนี้มีปลาขาวนะปลาขาว หลายตัวนะครับปลาขาวนาครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกปลาขาวนานะครับเนี่ย ตัวสวยๆกำลังพอดีโอ้ยถ้าเป็น ช่วงมันๆนะก้อยแซ่บมากมากครับนี่ แต่ก็มีพอได้ก้อยด้วยใช่ไหมนะครับ ดูครับ ในถังเห็นไหมครับ กำลังตัวกำลังพอดีทุบเป๊ะทุบเป๊ะใส่กับมดแดงเลยเนี่ย <laughs> ครับ โอ้ยแต่วันนี้มันก็ไม่ค่อยมีแดดเยอะแต่ว่ามีฝนตกน้ำแรงนะครับดูดิน้ำเต็มเลยครับ เต็ม งานนาเลยนะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติของเราแล้วกันนะ นี่ของอยู่ของกินมีหน่อไม้ต้มด้วยนะครับวันนี้ แล้วก็เดินหาดูไปดูมาก็ไปเห็น นี่ป่นใส่กับปลาพอดีเลยป่นกับเอ้ยไม่ใช่สินี่มันต้องป่นใส่กับนี่ครับ กบเรานี่เองนะครับ ใช่ไหมเราก็เป็น sniper ได้กบมา2ตัวนะครับ นี่ sniper ได้กบมา2ตัวพอดีป่นก็เอาเห็ดเผาะ ฝ้ายแล้วก็เห็ดผึ้ง ผึ้งพันชาติพอดีป่นใส่กันนะครับ วันนี้เราก็ได้ของแซ่บแบบ มีหลายอะไรอย่างเนาะ อู้จะเละจะพังเละหมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเนาะ ของดีมีน้อยก็ยังจะเละอีกนะครับนะ <laughs> นี่ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆไปวันๆ ก็จะมีของแซ่บแหม อย่างน้อยคือมีป่นกบ ต้มหน่อไม้ กินกับป่นกบ โอ้ย สุดยอดนะครับ ได้เพิ่มเข้ามาคือได้ปลาขาว ไปหมกอีก ช่วงนี้ต้องหมกครับช่วงนี้ต้องหมก ปลาขาวหมกปลาขาวป่นกบ ต้มหน่อไม้สุดยอดของความแซ่บกันเลยทีเดียว <laughs> เห็นไหม นะครับนี่แหละคือวิถีชีวิตของแบบบ้านๆเอาอะไรมากมาย มีให้กินไปวันๆ <laughs> ถ้าพอใจถึงจะอยู่ได้นะถ้าไม่พอใจอยู่ไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กับการหากินแบบอยู่บ้านนะครับ เอาวานไป ถือว่ามีพอให้เราได้อยู่ได้กินแบบ แซ่บๆไม่ต้องลงทุนเลยมากมาย <laughs> ไม่ต้องลงทุนเลยมากมายมีอยู่มีกินไปเรื่อย <laughs> ใช่ไหมครับไปครับพอแล้วแหละวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ไปแล้ว